บทที่สิบสอง อาทิตตปริยายสูตร เอวัมเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควา คายะ คายายังวิหรติ คายาสีเส สิสิง ภิกขุสหัสเสนะ ตัตระโข ภควา ภิกขุอามันเตสิ สัพพัง ภิกขเว อาทิตตัง กิญ จะ ภิกขเว สัพพังอาทิตตังจักขุง ภิกขเวอาทิตตังรูปังรูปาอาทิตตาจักขุวิญญาณังอาทิตตังจักขุสัมผัสโสอาทิตโต ยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติ เวทยิทังสุขังวาทุกขังวา อทุกขมะสุขังวาตัมปิอาทิตังลาเก นะอาทิตังอา ทิตังราคะคินาโทสัค คินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชา ชรามะระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปา ทายาเสหิอาทิตันติ วะทามิโสตังอาทิตัง ทัสสา สัตตาอาทิตตาปะ โสตวิญญาณังอาทิตังโสตสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังโสตสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติ เวทายิทังสุ ขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตัง ราคะคินาโทสัคคินาโมหคินาโทสัคคินาชาติยาชรามะมะเรนะโสเกหิ ปฏิปริเทเวหิ ทุกเขหิโทมนัสเสหิ อุปาทา อุปายาเสหิอาทิตันติวะทามิสคานังอาทิตัตอาทิตังตัต คันธาอาทิตา คานวิญญาณังอาทิตัง คานะสัมผัสโส อาทิโต ยัมปิทังคานะสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติ เวทายิทังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตัง ราคะคินาโทสัคคินาโมหคินาอาทิตังชาติติยา ชรามะ ระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิ โหมนัสเสหิอุปาทา เสหิอาทิตันติ วะ ทามิ ชิวหาอาทิตตา รสาอาทิตตาชิวหาวิญญาณังอาทิตตังชิวหาสัมผัสโส อาทิตโตยัมปิทังชิวหาสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิทังสุขังวา ทุกขังวา อทุกขมะสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังยา อาทิตตังราคะกินาโทสักกินาโมหกินาอาทิตตังชาติยาชรามะละเลนะโสเกหิอริ เทเวหิทุเขหิปะมะ นัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวะทามิ กายโยอาทิตโต โผฏฐัพพาอาทิตตากายวิญญาณังอาทิตัง กายสัมผัสโส อาทิตโตยัมปิทังกายสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิทังสุขังวาทุกขังวา อทุกขมะสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชรามะ ละเลนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัสเสหิอุปา ยาเท เสหิอาทิตันติวะ ทามิ มโน อาทิโตธัม มาอาทิตามโนวิญญาณังอาทิตัง มโนสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังมโนสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิทังสุขังวาทุก ขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตัง ราคะกินาโทสักกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชรามะ ละเลนะโสเกหิ ปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิ ทุอุปา ยาเสหิอาทิตันติวะ ทามิเอวังปัสสังภิกขเวสุตวา อริย สาวโกจักขุสมิงปินิพพินทติ รูเปสุปินิพพินทติจักขุวิญญาเนปินิพพินทติจักขุสัมผัสโสปินิพพินทติยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยาอุปัชชติเวทยิทังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ โสตัสมิงปิ นิพพินทติ ทัสเสสุปิ นิพพินทติ โสตวิญญาเณปิ นิพพินทติ โสตสัมผัสเสปิ นิพพินทติ ยัมปิทังโสตสัมผัสสะปัจจยา อุปัชชติ เวทยิทังสุขังวา ทุกขังวา อทุกขมะสุขังวา ตัสมิงปิ นิพพินทติ ฆานัสมิงปิ นิพพินทติ คันธาสุปิ นิพพินทติ ฆานะวิญญาเณปิ นิพพินทติ ฆานะสัมผัสเสปิ นิพพินทติ ยาปิทังฆานะสัมผัสสะปัจจยา อุปัชชติ เวทยิทังสุขังวา ทุกขังวา อทุกขมะสุขังวา ตัสมิงปิ นิพพินทติ ชิวหายาปิ นิพพินทติ ละเสสุปิ นิพพินทติ ชิวหาวิญญาเณปิ นิพพินทติ ชิวหาสัมผัสเสปิ นิพพินทติ ยัมปิทังชิวหาสัมผัสสะปัจจยา อุปัชชติ เวทยิทังสุขังวา ทุกขังวา อทุกขมะสุขังวา ตัสมิงปิ นิพพินทติ กายสมิงปิ นิพพินทติ โผฏฐัพเพสุปิ นิพพินทติ กายวิญญาเณปิ นิพพินทติ ยา กายสัมผัสเสปิ นิพพินทติ ยัมปิทังกายสัมผัสสะปัจจยา อุปัชชติ เวทยิทังสุขังวา ทุกขังวา อทุกขมะสุขังวา ตัสมิงปิ นิพพินทติ มนัสสมิงปิ นิพพินทติ ธัมเมสุปิ นิพพินทติ มโนวิญญาเณปิ นิพพินทติ มโนสัมผัสเสปิ นิพพินทติ ยัมปิทังมโนสัมผัสสะปัจจยา อุปัชชติ เวทยิทังสุขังวา อทุกขมะสุขังวา ตัสมิงปิ นิพพินทติ นิพพินทัง วิวัชชติ วิราคาวิ มุจจติ วิมุตตัสมิง วิมุตตมีติ ญาณังโหติ ขีณาชาติ วุสิขตัง พรัหมจริยัง กะ ตังกะระณียัง ปะระนาปะระ นาปะรัง อิ อัตตายัง ติปชาปชานาตีติ อิทะ นะโวจะ ภะ ภะคะวา อัตตมานาเตภิกขุภะคะวะโตภาสิตัง อภิ นันทุงอิส อิมัสมิน อิสมินจะปะนะ เวยากะระนัสมิง ภะ ภัญญมาเนตัสสะภิกขุภิกขุสะ หัสสะ อะนูปะ อนูปาทายะ อาสะเวหิ จิต ตานิวิมุจจิงสุติ บทที่สิบสาม อนัตตลักขณสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา พาราณสียังวิหารติ อิสิปะ คะเตมิคะ ทาเย ตัตตะระโข ภควา ปัญจะ วัคคีเย ภิกขุอามันเตสิ รูปัง ภิกขเว อนัตตารูปัญจะหิทัง ภิกขเว อัตตา อภิวิสสะ นะยิทังรูปังอาพาทายะสังวัตเตยะสัพเพทะจะรูเป เอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปัง อโหสีติ ยัสมาจะโข ภิกขเวรูปังอนัตตา ตัสมารูปังอาพาทายะสังวัตตยิ สังวัตตินะจะลัพภติรูเป เอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติ เวทนาอนัตตา เวทนาจะหิทัง ภิกขเวอัตตา อภวิสสะ นะยิทัง เวทนาอาพาทายะสังวัตเตยะสัพเพทะเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุ เอวังเมเวทนามาโหสีติ ยัสมาจะโข ภิกขเว เวทนาจะ นัตตาตัสมาเวทนาอาพาทายะสังวัต ติ นะจะลัพภติ เวทนายะเตวังเม เวทนา โหตุ เอวังเมเวทนามาอโหสีติ สัญญาอนัตตาสัญญาจะ หิทัง ภิกขเว อัตตาอภวิสสะนะยิทัง สัญญาอาพาทายะสังวัตเตยะ ลัพภลัพเพทะจะสัญญายะสะเอวังเมสัญญาโหตุ เอวังเมสัญญา มาอโหสีติ ยัสมาจะโข ภิกขุวิญญา สัญญาอนัตตาตัสมาสัญญาอาพาทายะสังวัต ติ นะจะ ลัพภติสัญญายะ เอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติสังขาราอนัตตาสังขาราจะหิทังภิกขเวอัตตา อะภวิสังสุ สังขาราอนัตตาสังขาราจะหิทังภิกขเวอัต ตาอะภวิสังสุ นะยิทังสังขาราอาพาทายะสังวัตเตยุงสัพเพ ทะจะสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเม สังขารามาอะเหสุนติยัสมาจะ โขภิกขเวสังขาราอนัตตาตัสมาสังขาราอาพาทายะสังวัตตันติ นะจะลัพภติสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหนตุเอวังเมสังขารามาอะ เหสุนติ วิญญาณังอนัตตาวิญญาณัง จะ หิทังภิกขเวอัตตาอภิ วิสสะ นะยิทังวิญญาณังอาพาทายะสังวัตเตยะ สัพพะสัพเพ ทะ จะวิญญาเนอะเอวังเมวิญญาณัง โหตุเอวังเมวิญญาณังจะ วิญญาณัง มา อะโหสีติ ยัสมาอะ จะโขภิกขเว วิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณัง อาพาทายะสังวัตตติ นานะจะ ลัพภติ วิญญาเน เอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติ ตังกิงมัญญะ ถะ ภิกขเวรูปังนิจจังวา อนิจจังวา วาติอนิจจังภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวาตัง ทุ สุขังวาติ ทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามาธัมเมกัลลังนุตังอะ สามานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโส หมัสมิเอโสเม อัตตาติ โนเหตุ ภันเตตังกิงมัญญะถะ ภิกขเวเวทนานิจจาวาอนิจจาวาติ อนิจจาภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาพังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิป ริณามะธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตัง มะมะเอโสหมัสมิเอโสเม อัตตาติโนเหตังภันเตตังกิงมัญญะถะภิกขเวสัญญานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาภันเตยัมปนานิจจัง ทุกขังวา สุขัง วาติทุกขังภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามะ ธัมมังกัลลังนุตังสัมมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเม อัตตาติโนเหตังภันเตตังกิงมัญญะถะภิกขเวสังขารานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาทุก ขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขัง วิปริณาม ธัมมังกัลลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะ เอโสหมัสมิเอโสเม อัตตาติ โนเหตังภันเต ตังกิงมัญญะถะภิกขเวสวิญญาณังนิจจังวาอนิจจังวาภันเต อนิจจังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาภันเตทุก ขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสัมมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเม อัตตาติโนเหตังภันเตยัมปนานิจจังภิกขเวยัง กิง จิรูปังอตีตานาคตปัจจุปันนัง อชันตังวาพหิทธาวาโอรา ลิกังวาสุกุ มังเอวาหีนังวาปณีตัง วายันทุเล สันติเก วาสัพเพรูปังเนตัง มะ มะมะเนโสหมัสมิเน นะเมโสอัตตาติอะ เอวะเมตัง ยะถาภูตังสัมมปัญญายะ ทัพพพัง ยากาจิเวทนาอตีตานาคตปัจจุปันนาอัจฉันตาวาพหิทธาวะ พหิทธาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวา ยาทุเรยันติ เกวาสัพพา เวทนา เนตังมะมะเนโสหมัสมิ นะเมโสอัตตาติ เอวะเมตัง ยะถาภูตัง สัมมัปปัญญาทัตถัพพัง ยากาจิสัญญาอตีตานาคตปัจจุปันนาอัจฉันตาวาพหิทธาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวาทุเรยันติ เกวาสัพ พาสัญญาเนตังมะมะ เนโสหมัสมิ นะเมโสอัตตาติ เอวังมะ เมตัง ยะถาภูตังสัมมัปปัญญายะถัพ ยะถัพทัพ ทัตถัพพังเย เกจิสังขาราอตีตานาคจปัจจุปันนาอัจฉันตาวาหิทธาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวาทุเรยันติเกวาสัพเพสังขาราเนตัง มะมะมะ เนโสหมัสมิ นะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังยัมมัปปัญญายะถัพ ยะทัตถัพพัง ยังกิญจิวิญญาณังอตีตานาคตปัจจุปันนาอัจฉันตังวาพหิทธาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวายันทุเลสันติเกวา สัพพังวิญญาณังเนตัง มะมะ เนโสหมัสมินะเมโสอัตตาติ เอวะเมตัง ยะถาภูตังสัมมัปปัญญายะสัพทัตถัพพังเอวังสัพ ปัสสัง ภิกขเวสุตวาอริย สาวโกรูปัสสมิงปินิพพินทติ เทวนา ยาปินิพพินทติ สัญญายาปินิพพินทติสังขาเรสุปินิพพินทติวิญญาเน วิญญา นัสสมิงปินิพพินทตินิพพินทิง วิรัชชติ วิราคา วิมุจจติ วิมุตตัสมิง วิมุจจมีติ ญาณังโหติ ขี ขีณา ชาติสุสิตัง ธัมมจริยัง กตัง กรณี ยัง ปนา ปนะ นาปรัง อัตถัตตายาติ ปชานา ตีติ อิทธะ มะโวจะ ภะคะวา อัตตะมะนา ปัญจวัคคี ยา ภิกขู ภะคะวะโต ภาสิตัง อะภินันทุง อิส มิญจะ ปะนา เวยยากะระณัสมิง ภัญญะมาเน ปัญจ วัคคียานัง ภิกขูนัง อนุปาทายะ อะ อาสะเวหิจิต ตานิวิมุจจิงสูติ